หนุ่มคนดีเก็บเงินล้านคืนยายไม่รับสินน้ำใจโอละพ่อต้องขึ้นศาลรู้ ข้อกล่าวหาขึ้นเลย หนุ่มเก็บเงินสดที่หล่นไว้รีบส่งคืนเจ้าของแถมไม่รับสินน้ำใจสุดท้ายโดนกล่าวหาว่าขโมย ตำรวจยุติไม่ได้ต้องขอศาลช่วยฟันบทสรุป ขณะที่กำลังเดินทางกลับบ้านหลังเลิกงานนายหลี่บังเอิญพบเงินสดมูลค่า 220,000 หยวน ประมาณ 1 ล้านบาท ตกหล่นอยู่บนถนนด้วยนิสัยใจดีของจึงตัดสินใจแจ้งความกับตำรวจด้วยความหวังว่าจะพบคนที่ทำของหล่นและนำกลับไปคืนเจ้าของโชคดีที่พบอย่างรวดเร็วว่าเจ้าของเงินคือเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กในบริเวณใกล้เคียงอีกฝ่ายแสดงความขอบคุณต่อนายหลี่และเสนอที่จะมอบสินน้ำใจให้แต่เขาปฏิเสธ ดูเหมือนทุกอย่างจะจบลงด้วยดีแต่ในวันรุ่งขึ้นนายหลี่ก็ได้รับโทรศัพท์ยืนยันว่าเงินหายไป 50,000 หยวน ประมาณ 2.3 แสนบาท และขอให้ชดเชยเงินที่หายไปนายหลี่รู้สึกว่าไม่ยุติธรรมอย่างยิ่งที่ถูกกล่าวหาว่าลักทรัพย์และถูกเรียกร้องให้จ่ายเงินชดเชยเป็นจำนวนมากทั้งที่เขาได้ทำสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายและจริยธรรม นายหลี่ยืนกรานว่าตนบริสุทธิ์แต่ตำรวจท้องถิ่นไม่สามารถจัดการคดีให้กับเขาได้ในที่สุดทั้งสองฝ่ายก็ตัดสินใจนำคดีขึ้นสู่ศาล ผมรู้สึกถูกกระทำผิดอย่างมากผมคิดว่าผมทำได้ดีแล้วแต่เรื่องแบบนี้กลับเกิดขึ้นกับผมนายหลี่เล่าอย่างเศร้าใจ ตามประมวลกฎหมายแพ่งจีนบุคคลใดพบทรัพย์สินที่สูญหายจะต้องส่งคืนให้กับเจ้าของหรือส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่ในกรณีนี้นายหลี่ได้แจ้งความกับตำรวจและขอให้ติดตามเจ้าของซึ่งเป็นไปตามกฎหมายทุกประการ สิ่งหนึ่งที่ควรทราบคือในประเทศจีนหากบุคคลที่พบทรัพย์สินไม่เก็บรักษาไว้อย่างระมัดระวังจนก่อให้เกิดความเสียหายหรือสูญหายพวกเขาจะต้องชดใช้ค่าเสียหายให้แก่เจ้าของตัวอย่างเช่นกรณีที่คนหยิบสร้อยคอมีค่ามาแต่คิดว่าเป็นของปลอมจึงทิ้งลงถังขยะจากนั้นเจ้าของจึงได้ใช้กล้องวงจรปิดตรวจสอบว่าใครเป็นคนหยิบสร้อยไปและเรียกร้องค่าชดเชยศาลตัดสินให้เป็นไปตามข้อเรียกร้องของเจ้าของโดยผู้พบจะต้องจ่ายค่าชดเชย ในกรณีของนายหลี่คู่กรณีไม่สามารถให้หลักฐานใดๆเพื่อพิสูจน์จำนวนเงินที่หายไปได้นอกจากนี้นายหลี่ได้รีบรายงานให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการจัดการทันทีดังนั้นศาลจึงตัดสินให้นายหลี่ชนะคดีนี้ เหตุการณ์ดังกล่าวได้รับการเผยแพร่เมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้วและได้รับความสนใจจากสาธารณชนชาวจีนเป็นอย่างมากโดยมีการแสดงความเห็นเช่นหากพบเห็นของมีค่าโดยบังเอิญบนท้องถนนควรถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานและแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อป้องกันปัญหาในอนาคตและมีหลายกรณีที่คนเจอของต้องจ่ายเงินบางครั้งเป็นเพียงความเข้าใจผิดแต่ก็ยังถือเป็นความไม่ยุติธรรมอย่างยิ่ง